ครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่เจ็ดศูนย์แปดแล้วนะครับมีพระสวยๆยี่สิบเจ็ดรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบสามรายการแรกองค์ละสองร้อยบาทยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดองค์ละสามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ ผมจะมาแจ้งนะครับวันนี้ผมจะเป็นไลฟ์แล้วก็จะหยุดไปประมาณถึงวันที่สิบนะครับโดยประมาณ ประมาณวันที่สิบผมจะกลับมาไลฟ์อีกครั้งนะครับผมจะหยุดไปเลยแต่ว่า ใครปิดของวันนี้ผมจะส่งให้พรุ่งนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ผมจะไปทำธุระที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะเขาไม่มีสัญญาณ แล้ววันที่สิบผมจะกลับมาไลฟ์ปกติเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก่อนรับฟังคลิปนะครับนี่เลยแอดไลน์เบอร์โทรนะครับเหมือนเดิมนะครับศูนย์เก้าสามนะครับเก้าหกห้าสองสามหกหนึ่งเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ็ม โอ โอ อาร์ เอ เอ็ม สองนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เดี๋ยวก่อนรับฟังรับชมคลิปรายการที่หนึ่งนะครับนี่รายการที่หนึ่ง เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็ ปึกปักเลยนะครับนี่ นี่นะครับสวยงามนะครับมีคราบกุนะครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับนี่ รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้เลี่ยมพลาสติกแบบนี้ก็เป็น หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับหลังพัดยศนะครับเป็นรายการที่สองนะครับเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อค่อนข้างจะแก่งนะครับปึกปักเลยนะครับนี่ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ นี่เลยนะครับเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็โอ้นี่เก่าจัดเลยนะครับเก่าปึกเลยนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้าก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง อันนี้ออกเนื้อผงพุทธคุณนะครับด้านหลังก็มียันแบบนี้ผมว่าเขาเป็นเนื้อเป็นยันของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นรายการที่ห้านะครับ เนื้อเขาจะออกฟูๆนิดนึงนะครับ เป็นผงพุทธคุณนะครับเป็นรายการที่ห้ารายการที่หก เป็นผ้าขุนแผนนะครับดูเป็นผ้าขุนแผนเนื้อผงนะครับ เป็นสองหน้านะครับอันนี้แปลกนะครับแปลกดีนะครับเป็นสองหน้าเนื้อค่อนข้างจะจัดจ้านดีนะครับ เนื้อจัดเลยนะครับ เนื้อจัดมากนะครับคราวนี้ เนื้อออกขาวกระดูกเลยนะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่หกนะครับ สองหน้านะครับรายการที่เจ็ด วันนี้ก็เป็นพระหลวงพ่อเกษมนะครับวันนี้มีคนถามกันเยอะนะครับผมได้มาหลายองค์แต่ว่าวันนี้มีปิดไปก่อนแล้วนะครับมีคนถามอีกนะครับ ปีประมาณสองสามนะครับเนี่ย เป็นเนื้อผงนะครับ แต่องค์องค์เมื่อของเมื่อเช้านั้นปิดไปแล้วนะครับของเมื่อวานนะครับ อันนี้ได้ มาลงใหม่นะครับลงใหม่รายการที่เจ็ดนะครับรายการที่แปด ก็เป็นพระ สมเด็จนะครับพิมพ์ทรงคล้ายๆแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับแต่ปีพศอะไรยังไงนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้าก็เป็นพระสมเด็จนะครับแต่อันนี้จะมี บิ่นมุมเยอะนะครับแต่เนื้อจัดมาก แต่อันนี้มันมีพิเศษตรงที่ว่าเขาเขียนด้านหลังไว้อย่างนี้นะครับว่า หลวงพ่อเผือกนะครับเนื้อค่อนข้างเก่านะครับ แต่เนื้อค่อนข้างจะจัดมากนะครับแต่เสียดายมีกระเทาะนะครับแต่เอาไว้ดูเนื้อได้เนี่ยดูเนื้อนะครับ เนื้อจัดมากพิมพ์ทรงแปลกตามากนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อเผือก ถ้ามีตะเข็บแบบนี้ผมก็ว่าเป็นหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้นะเป็นรายการที่เก้านะครับมีกระเทาะนะครับสองทีเลย รายการที่สิบ เป็นหล่อโบราณนะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์พระพิฆเนศนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่สิบนะครับเนี่ย รายการที่สิบเอ็ด เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับปีเจ็ดสามนะครับ หูเชื่อมนะครับนี่หูเชื่อมนะครับนี่ หูเชื่อมนะครับ รายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบสองเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นพระแล้วก็มีสัตว์อยู่ข้างล่างเป็นสิบสองนักสัตว์แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นรายการที่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ รายการที่สิบสามก็เป็นเหรียญหล่อนะครับแต่เป็นพิมพ์พิมพ์พระสมเด็จแบบนี้นะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับ หลังมียันแบบนี้นะครับ เป็นรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ ก็เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์ทรงคล้ายๆซุ้มอรัญญิกนะครับเป็นเนื้อดินค่อนข้างเก่านะครับลงรัก น้ำเกี้ยงหลังกาบหมากแบบนี้นะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้าเป็นพระสันนะครับเป็นพระสันนั่งแบบนี้นะครับข้างเม็ดนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะเก่านะครับ มีอายุนะครับ แต่จะเป็นถึงยุคไหนจะเป็นหลวงพ่อกวยหรือจะเป็นกุนี่ผมไม่ทราบนะครับแต่เนื้อค่อนข้างจะดีมากนะครับเป็นเนื้อดินเผารายการที่สิบห้า รายการที่สิบหก เป็น พระเนื้อดินนะครับงบน้ำอ้อยนะครับเป็นแบบนี้ด้านหลังมีหลุมเหมือนเขาเล่นกันเป็นวัดคูยางกำแพงเพชรนะครับเนื้อค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับเนื้อค่อนข้างละเอียดนะครับเป็นรายการที่สิบหกลงรักน้ำเกี้ยงด้วยนะครับ งบน้ำอ้อยวัดคูยางนะครับ รายการที่สิบเจ็ด พิมพ์ทรงแบบนี้ คล้ายๆนะครับผิดถูกขอผมดูว่าเป็นหลวงพ่อศิลป์วัดหนองก็ดีนะครับว่าผมจำไม่ผิดนะ ผมคุ้นๆพิมพ์นี้นะครับหลวงพ่อศิลป์วัดหนองก็ดีนะครับ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบแปด เป็นพระคงนะครับพิมพ์ทรงล่ำบึกเลยนะครับโพเพอชัดเจนนะครับ เนื้อค่อนข้างจะผ่านๆนิดนึงนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นพระ กิ่งนะครับเนื้อตะกั่วนะครับถือดอกบัวแบบนี้ก็จะเป็นกิ่งคล้ายคล้ายๆตั๊กแตนหรือว่า บัวเข็มอะไรสักอย่างนึงนะครับถ้าผิดถูกขออภัยนะครับมีความเก่านะครับค่อนข้างจะเก่านะครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระลีลานะครับลีลา สองหน้านะครับพิมพ์ทรงแบบนี้ก็ต้องเล่นกันเป็นหลวงพ่อโบ้ยวัดวังมะนาวนะครับเนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อโบราณเก่าผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เหมือนเขาจะมีเขียนนะครับแต่ผมอ่านไม่ออก เป็นหล่อโบราณเก่านะครับตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นรูปถ่ายนะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับมีทองแปะด้านหน้าเลี่ยมพลาสติกวินเทจแบบนี้นะครับด้านหลังก็ ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรนะครับมีเหมือนกับว่าแต่พลาสติกเขามีความเก่านะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์แล้วก็มีเหรียญโลหะนะครับอย่างนี้นะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้เป็นเหรียญปราบห่อนะครับ เป็นเหรียญปราบห่อนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวผมเอาไม้บรรทัดอันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ ผมดูว่าประมาณสักนิ้วเศษๆนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับสูงก็ประมาณนิ้วเศษๆนะครับเป็นเหรียญปราบห่อรอห้านะครับ ใส่ซองมาอย่างนี้นะครับ ความกว้างนิ้วเศษๆเป็นเหรียญค่อนข้างใหญ่นะครับ ครบนะครับยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด รายการองค์ละสามร้อยบาทนะครับเริ่มรายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นรูปหล่อนะครับ หล่อโบราณเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อพรหมนะครับรุ่นอะไรผมไม่ทราบนะครับ แต่เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับสภาพก็ผ่านการใช้มานะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นรูปหล่อเก่านะครับผมไม่ทราบที่นะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนั่งแบบนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบหก ก็เป็นพระกิ่งนะครับนั่งสมาธิแบบนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับแต่มีความเก่านะครับเป็นรายการที่ยี่สิบหกตะไบก้นนะครับ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเลี่ยมเก่ามานะครับ เป็นเลี่ยมเก่านะครับแต่ว่าไม่ใช่เงินนะครับผมดูว่าไม่ใช่เงินนะขอบเป็นแปะตังนะครับแต่เป็นพิมพ์นางโลงทอนะครับ เป็นพิมพ์นางโลงทอนะครับ นางพญากุโลงทอนะครับนี่เลี่ยมเปิดหน้าหลังแต่ขอบไม่ใช่เงินนะครับครบยี่สิบเจ็ดรายการนะครับ หนึ่งถึงยี่สิบสามองค์ละสองร้อยบาทยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องค์ละสามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ ถ้าเกิดว่าใครปิดวันนี้ผมจะส่งให้พรุ่งนี้นะครับอย่างครบถ้วนนะครับแล้วก็ จะหยุดไปจนถึงวันที่สิบนะครับโดยประมาณนะครับวันที่สิบถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมจะกลับมาไลฟ์นะครับ วันที่สิบนะครับตั้งแต่วันนี้ไปผมก็จะหยุดไปหยุดไปเลยนะครับไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่า อาจจะไม่มีสัญญาณก็เลยไม่ไลฟ์ดีกว่าแล้วก็ไปเจอกันอีกทีวันที่สิบเลยนะครับแต่ถ้าใครปิดของวันนี้ผมจะส่งของให้ เรียบร้อยเลยนะครับขอบพระคุณนะครับช่วยกับเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ